เจ๊งมาก็เป็นล้านๆทั้งนั้นแล้วเงินล้านสมัยก่อนนะ
เยอะมาก
ป๋าเพิ่งแก่ตัวมานี่ถึงไม่ค่อยเหลืออะไร
เอาตรงนะป๋าอย่าหาว่าอย่างนี้พอพูดคำว่าเจ๊งเนี่ยจะมีหน้าป๋าเทพลอยมา
นั่น เป็นคำพูดที่ป๋าพูดเองอะทำอะไรมากูเจ๊งเจ๊งบางคนบอกอย่าไปพูดแต่พูดเดี๋ยวมันเจ๊งอีกกูไม่พูดก็มันก็เจ๊งอะไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ลงทุนเจ๊งเสียหายไม่รู้เท่าไหร่ที่ป๋ามาลำบากมาแย่ก็เพราะป๋าเป็นคนที่อยากจะทำอะไรขึ้นมาเป็นธุรกิจอะให้กับลูกกับหลานแต่ว่ามันทำแล้วมันพลาดพลาดมาตลอด มัน
เป็นยังไงว่าทัวร์ลง
ป๋ามันอยู่อีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจป๋าชอบคนนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกกูไม่ชอบพอพูดออกไปเป็นเรื่องมันคิดถึงไอ้ตรงที่ว่าเอ้ยกูถูกแต่เราไม่คิดว่าเออคนอื่นก็ถูกไปมันไปแล้วอ่ะมันเอากลับไม่ได้แล้ว ครับ
ป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยู่กับป๋าเทพปรมาจารย์ถ้าเกิดรุ่นเดียวกับผมนะ <laughs> ผมเนี่ยอายุสี่สิบสี่แล้ว
อืม
ผมจะดูเตือนมากับตลกแผ่นตลกวิดีโอคาเฟ่
อืมสมัยก่อน
ต้องมีป๋าเทพโพงามต้องดูเด็กๆทุกคน
ใช่ใช่
ขออนุญาตครับป๋าวันนี้มาที่บ้านป๋าเลยราชบุรีขออนุญาต
ครับผมไม่ต้องไหว้มากหรอกป๋าไม่ใช่พระ
ขออนุญาตถ่ายทำ <laughs> คือนี่คือเหมือนคุณปู่คุณตาของผม
โอ้ใช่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 
ป๋าอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ประมาณนั้นละเจ็ดสิบสี่ละ
เจ็ดสิบสี่แล้วป๋าอยู่วงการบันเทิงมากี่ปีแล้ว
โอ้โหนับมาเนี่ยก็หลายสิบปีนะแต่ป๋าก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ว่าเหมือนกับว่ามันนาน
อืม
ตั้งแต่ยุคเด่นดอกประดู่อะเดือดอกสะเดา
เด๋อดอกสะเดาอ่า
ป๋าเทพสามคนสมัยก่อนแล้วมาจนหมดยุคนั้นแล้วก็มายุคจุ๋มจิ๋มมาพี่เพชรมาพี่ธงก่อนเนี้ยแล้วก็มาหมดไปแล้วก็มาอีกมันหลายยุคอ่ะจนสุดท้ายมายุคไอ้หม่ำ
อือฮึ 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 อือฮึ
ไอ้หม่ำป๋าอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
ยุคสุดท้ายแล้วนั่นแหละที่ป๋าต้องหยุดเราก็นับกันแล้วก็โอ้โหหลายสิบปีอ่ะ
อือฮึ
หลายสิบปี
เชื่อไหมเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าพี่หม่ำสามชาติเนี่ยเคยอยู่กับป๋ามาก่อน
เป็นสามชาติ แต่เข้าปีอยู่ด้วยกันมาก็มีคนมาบอกว่าเออเด็กคนนี้นะมันเล่นอะไรดีนะเผอิญช่วงนั้นป๋าก็หาคนด้วยหาอยากจะได้ตลกมาเพิ่มอ่ะตอนนั้นตลกมันเหลืออยู่สามคนเหลือน้อยเหลือแฉ่งเหลือป๋าก็เอออยากจะหาใครสักคนสักสี่คนเขาบอกว่าหมูสามขามันไม่ดีอะไรเงี้ย
อืมอืมก็เลยต้องมีเพิ่มมาเป็นสี่
มันต้องมีสี่ ใช่
อ่า
ก็เลยมีคนมาเล่าบอกเออมีเด็กมันชื่อไอ้มัมนะว่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกเออก็ลองไปเอามาดูที่คืนนั้นมันก็หลังจากตีหนึ่งตีสองแล้วมันไปตะโกนเรียกไอ้ซอยวัดลวกไอ้มัมอะไรเงี้ยเออตรง
ป๋าทำอะไรอยู่ตรงนั้น ป๋าทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ป่าไอ้มัมอยู่นั่น
อ๋อ
ป๋าป๋าไม่ได้อยู่
ป๋าไปตามเขา
ไม่ใช่ไอ้คนที่มาบอกป๋าเนี่ย
อ่าอ่า
ที่หลังจากที่เล่นคาเฟ่จบแล้วก็มันมาบอกว่ามีเด็กคนนึงเว้ยมันเอ้ยมัน
น่าสนใจ
เออมันพูดมันเล่นอะไรมันขำๆดีอะไรเงี้ยป๋าก็เออก็มาลองดูดิอะไรเงี้ย
อือฮึ ไปจีบเขา
ไอ้คนที่มันเล่าให้ฟังนะมันก็ไปเรียกมาแล้วก็มาครั้งแรกมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็ในหม่ำอ่ะอยู่ๆมา
ครั้งแรกเป็นยังไง
มันเหมือนกับคณะของป๋าเมื่อก่อนเนี่ยป๋าไม่ได้มาบอกมาพูดมานัดอะไรกันหรอกมึงอยากเล่นแรกก็ขึ้นไปเล่นกันเลย
อืม สดเลยเหรอ
สดๆกันส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น
ไม่ค่อยได้เตรียม
มาเล่นคัดสักเกือบยี่สิบกว่าคนได้มั้ง
ครับ
ยี่สิบกว่าคนสามสิบคนได้
อ๋อ ป๋าเรียกคนมาลองที่จะเป็นสมาชิกเพิ่ม
คือคือใครอยากมาเล่นก็มาน่ะอะไรอย่างเงี้ยป๋าไม่ได้มองว่าเป็นใครลึกมาจากไหนไม่ใช่
อืมอืมอืม ครับ
มึงอยากลองก็ขึ้นเลย
อืม
สมมติมามาสมัครเนี้ยเออมึงขึ้นไปให้กูดูเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ดูว่าเหนื่อยก้านเป็นไงไปหน้าเวทีเลย
หน้าเวทีเลยไปแก้ไขมึงไปเล่นกันเองไปคิดเองหน้าเวทีนั่นเลย
อืม
อะไรส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ป๋าถึงบอกว่าคณะป๋าสมัยก่อนก็บอกว่ามันเล่นยากพวกตลกมาเนี่ยมันไม่ค่อยกล้ากันหรอกเพราะว่ามันกลัวกลัวอะไรกลัวขึ้นไปแล้วมันต้องมาเล่นกับพวกไอ้แฉ่งพวกไอ้น้อยพวกอะไรพวกเนี้ยบางทีกับป๋าเนี่ยมันก็กลัวกันบ้างที่บางทีมันไม่เคยได้เล่นมาก่อนอะไรเงี้ยมันมีความประมาทกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็ว่าแหมคณะป๋านี่ลำบากดูๆแล้วเล่นยากเว้ย
อือฮึ อือฮึ
กูไม่กล้าไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนมากโดนออกกันไปเยอะมันออกเองนะป๋าไม่ได้ไปไล่อะไรเล่นเสร็จแล้วมันหนีเองอ่ะมันรับไม่ไหวบางทีบางอย่างมันมามาเร็วมาก
อือฮึ เพราะป๋าดุเปล่าป๋าเทพโพงามเนี่ย
ป๋าไม่ได้ไปดุอะไรเขาไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ดุใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
ไม่มีหรอกก็ถามได้ไม่ได้ไปดุคือมันกลัวตรงที่ว่าต้องขึ้นไปเล่นเองไม่มีการแนะแนวกันนะอะไรเงี้ย
ไม่มีล็อกมุกอะไรไม่มีคณะนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีคือให้มันเล่นเล่นไปก็เล่นกันไปแล้วกันใครมีอะไรดีก็แสดงออกมาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
มันเลยเป็นการที่ว่าเหนื่อยแต่ละคนที่มาเล่นกับป๋าเนี่ยมันเหงื่อพลักเลยล่ะ
<laughs> ต้องตามเกมป๋าให้ทัน
แล้วเสร็จแล้ว พอพอเลิกเสร็จแล้วมันก็หนีกันแล้วมันไม่ใช่แตกตามเกณฑ์ป๋าหรอกตามต้องไอ้น้อยต้องไอ้แฉ่งต้องสมัยก่อนเนี่ยมันมีหลายคนไงมันล่ำลือกันไปเยอะว่าเล่นยากเว้ย
อ่า อ่าอ่า เล่นยากไว้คณะนี้
คณะป๋าเทพเนี่ย
อืม
อะไรเงี้ยมันก็ล่ำลือกันไป
แล้วทำไมพี่หม่ำพัน
ก็เล่นไปเล่นมาก็ครั้งแรกมันก็จะไม่ไหวเหมือนกันไรหม่ำอ่ะมันแล้วอยู่ๆมาตอนหลังมันก็มาเล่นอะไรที่บางคนคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยอยู่ๆมันมาเล่นตบหัวป๋าหรือมาเล่นอะไรเงี้ย
อืมอืม นี่หัวหน้าคณะนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันกล้าเล่นไง
อ่าอ่า
ป๋าก็รับกับมัน
อ่าป๋าก็ให้เขาเล่นด้วย
อ่าก็ก็
ตลกกันนะ
อ่าคล้ายๆสมัยก่อนไม่ยังไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยแหละเขาเล่นอะไรที่มากๆขึ้นไปเนี่ยมันก็กลัวกันไง
อืมอืม อ่าอ่า
หัวหน้าคณะอะไรเงี้ยแต่ไอ้หม่ำมันเล่นมันไม่กลัวกันตอนหลังพอเล่นได้จังหวะคนได้ฮาได้อะไร
อ่าเล่นปีนเกลียวได้
เออก็เล่นปีนเกลียวได้มาแล้วก็ตอบมาก็เป็นมุกของมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้หม่ำนี่เขามีลูกเล่นอะไรที่มันกล้านะลูกกล้ามันมีแล้วมันก็เข้าใจเล่นด้วย
อืมอืมอืม อืม อืม
มันก็เลยถือว่ามันก็เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งอะแปดเก้าปีมันอยู่กับป๋ามาด้วยความสนิทสนมกันอะก็อยู่กันมาตลอดแต่เราก็ไม่เคยไปคิดไปฝังใจอะไรกันหรอกป๋าถือว่าเออเราเล่นกันแล้วเราอยู่กันแล้วเวลาเราจากกันมันก็จากกันไปด้วยดี
อืมไม่มีใครอยู่มาจนตายหรอก
ไม่มีหรอกใช่ป๋าก็ถือว่าเออเพราะว่ามันอยากไปก็เออมึงไปเลยไปทำอะไรให้มันสบายใจหลังจากที่ตอนนั้นเมื่ออยู่ๆกันมาประมาณเจ็ดแปดปีเก้าปีรู้สึกว่างานช่วงนั้นบ้านเรามันไม่ให้เปิดคาเฟ่ดึกต้องเลิกเร็วสมัย
เริ่มมีคุมเวลาใช่ไหม
มีคุมเวลามีอะไรขึ้นมาสมัยก่อนนี่มันเล่นกันเป็นสว่างนะ
คาเฟ่สมัยก่อนในยุคของป๋าเนี่ย
อืม
เล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสว่างอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่ไม่ไม่ทุ่มนึงหรอกถ้าเล่นตามคาเฟ่จริงๆก็คือประมาณ สามสี่ ทุ่มอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าสี่ทุ่มหัวค่ำอะไรเงี้ยเราส่วนมากก็จะไปรับงานนอกก่อนไปรับงานนอกงานอะไรมาทั้งนั้นแล้วก็สามสี่ทุ่มก็เข้าคาเฟ่จนถึงสว่างบางทีเล่นกันอยู่อย่างนี้มาเป็นหลายสิบปี
อือขออนุญาตเล่าให้ฟังหน่อยคือบางคนเกิดไม่ทันผมเกิดทันผมยังไม่รู้เลย
อืม
คาเฟ่เมื่อก่อนในเวทีที่ตลกจะเล่นต้องเล่นคาเฟ่
ใช่
คาเฟ่เนี่ยคืนนึงเนี่ยเล่นกี่คาเฟ่ป๋ามากสุดเลย
มากสุดก็ประมาณห้าที่หกที่เจ็ดที่อะเต็มที่
วิ่งห้าที่เลยเหรอ
ไม่ใช่เล่นนี้เสร็จแล้วไปวิ่งไปนู่น
วิ่งไปนู่น
วิ่งไปนู่นเสร็จแล้วต่อไปอีกต่อไปอีกอย่างเงี้ย
ถึงเช้าจนมีคนจ้าง
อ่าใช่ใช่
เปลี่ยนคาเฟ่ไปเรื่อยๆ
เจ็ดที่แปดที่ถึงเช้านะพอมาหยุดเที่ยงคืนอะไรเงี้ยตอนหลังๆมาเนี่ยก็เหลือไม่กี่ที่แล้วสี่ห้าที่ก็หมดเวลาแล้วมันนั่นมาแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้วตอนแรกๆเงินเราก็พออยู่กันได้
อือฮึ
พอมีปิดเวลากันมีกะเวลาขึ้นมามันก็การแบ่งมันก็เลยน้อยลงไป
ป๋าผมขอถามตอนนี้ในยุคสมัยนู้นนอกจากเห็นป๋าเป็นนักแสดงเป็นตลกอีกอันนึงก็คือพยายามทำมาหากินถูกไหมเราเองก็อยากมีหลังจากหน้ากล้องเราก็ทำมาหากินของเรา
ใช่พยายาม เพื่อให้กับลูกหลานต่อไปข้างหน้านั่นแหละเพราะลูกหลานเนี่ยป๋าไม่ได้สอนให้มันมาทางนี้กันเลยป๋าอยากให้เป็นเป็นนักธุรกิจป๋าจึงไม่ค่อยให้ลูกหลานมันเล่นทางนี้มีลูก
อืม ไม่อยากให้เป็นกินลำกิน
ลูกชายลูกเชยก็ก็มีนะแต่ป้าป๋าไม่ไม่ค่อยเอามาเล่นไงอยากจะให้มันคิดไปทางทำธุรกิจป๋าคิดว่าทางธุรกิจเนี่ยมันยืดได้ยาวกว่าที่เราต้องไปเป็นลูกน้องเขาป๋าเบื่อตรงเนี้ยที่เราไปเจออะไรเงี้ยเป็นลูกน้องเขาเป็นอะไรมันต้องคอยฟังเขาเราถือว่าเอ๊ะทำไมกูต้องไปฟังมึงด้วยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยมันเหมือนขัดขัดใจยังไงก็ไม่รู้ป๋าถึงไม่อยากให้ลูกหลานของเราไปเจออย่างเงี้ยทำไงอยากให้ลูกหลานเนี่ยมาทางธุรกิจบ้างเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นหลังจากที่ป๋าหยุดมาเนี่ยน้องนุ่มที่มาอยู่กับป๋าเนี่ยพอนั้นเลิกเสร็จแล้วมันก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นกันเห็นไหมนี่แหละพวกนักแสดงเนี่ยส่วนมากสังเกตดูเวลาเลิกแล้วรอแต่งานอย่างเดียวเมื่อไหร่จะมาเรียกกูไปทำงานหรืออะไรเงี้ยช่องนู้นไม่เรียกกูไอ้ละครเรื่องนี้ทำไมเรียกกูหนังที่มันไม่เรียกกูอะไรเงี้ยป๋าเห็นแล้วว่าไม่อยากให้ลูกหลานน้องมาเจออย่างนี้อยากให้เขาได้มีธุรกิจของตัวเองที่ไม่ต้องไปง้อใครอะคิดอย่างนี้มาแต่ว่าลงทุนเจ๊งเสียหายไม่รู้เท่าไหร่ทำมาทั่วหมดป๋าเนี่ยที่ป๋ามาลำบากมาแย่ก็เพราะป๋าลงทุนป๋าเป็นคนที่อยากจะทำอะไรขึ้นมาเป็นธุรกิจอะให้กับลูกกับหลานแต่ว่ามันทำแล้วมันพลาดพลาดมาตลอด
ผมมาคุยกับป๋าเนี่ยอีกเรื่องนี้ผมอยากรู้เนี่ยก็คือเรื่องเจ๊งเนี่ยเอาตรงนะป๋าอย่าหาว่าอย่างนี้พอพูดคำว่าเจ๊งเนี่ยจะมีหน้าป๋าเทพลอยมา
ได้ ใช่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 
ขอโทษนะผมขอโทษนะ
ใช่ใช่
เอาตรงๆเราพูดอย่างนี้เราอาจจะตลกนะแต่ว่ามันเป็นบทเรียนที่
ถูกต้อง เพราะเป็นคำพูดที่ป๋าพูดเองอะทำอะไรมากูเจ๊งเจ๊งเจ๊งมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วบางคนบอกอย่าไปพูดแต่พูดเดี๋ยวมันเจ๊งอีกกูไม่พูดก็มันก็เจ๊งอะไม่รู้จะทำยังไงอะก็
อืม อืมก็เป็นความจริง
เป็นความจริง
ก็เป็นความจริงอ่าผมขอหน่อยตอนนั้นเราเริ่มอะไรทำไมถึงเจ๊งแรกอ่าผมขอเจ๊งแรกในชีวิต
เจ๊งแรกในชีวิตมันก็เริ่มทำตั้งแต่เล็กๆมาทำห้องอาหารเล็กๆเล็กๆมานี่ก็เป็นล้านๆทั้งนั้นสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนคือเริ่มลงทุนไปร้าน
เป็นล้านๆทั้งนั้นเหมือนกัน
ป๋าทำร้านอาหาร
ใช่เจ๊งมาก็เป็นล้านๆทั้งนั้นแล้วเงินล้านสมัยก่อนนะ
เยอะมาก
โอ้โหมันไม่ใช่น้อยๆไงป๋าเพิ่งแก่ตัวมันนี่ถึงไม่ค่อยเหลืออะไรเราไปลงทุนมากแล้วก็ทำอะไรมั่วไปหมดทำอยากจะทำด้วยตัวเองหนัง
ละ อยากยืนยืนด้วยขาตัวเอง
อ่าด้วยขาตัวเองแม้กระทั่งหนังเหนือเหมือนกันกูทำไม่ได้หนังใหญ่หรือกูหาทำกูเองอะไรเงี้ยลงทุนมาไม่รู้เท่าไหร่ทิ้งหมดทำมาทำมาก็ทิ้งหมด
ขอทีละอย่างเลยร้านอาหารเจ๊งแรกทำร้านอาหารเพราะเราเล่นร้านอาหารอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ร้านคาเฟ่แล้วก็เฮ้ยเปิดร้านอาหารของตัวเอง
มันน่าจะดี
ก็คงจะดีมันไปมีแผลตรงไหนที่ทำให้เจ๊ง
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ร้านอีกอะเราต้องออกไปทำงานไงไอ้ใจเราคิดว่าเออเราอยู่ตรงนี้คนเขาเออเห็นเราเป็นตลกไว้น่าจะมีคนเยอะอะไรเงี้ย
มันต้องมากินบ้างละ
มันต้องมาแต่เขามานั่นแหละแต่พอไม่เจอเราเขาก็ไม่อยากจะมาเขาก็ไปร้านไอ้ที่เราเล่นนั่นแหละ <laughs> ไปที่ร้านที่เราเล่นไอ้ไปไปร้านเรา
ไอ้ไอ้ไม่มาแดกร้านกูเลย
ร้านเราใช่ร้านเราก็เจ๊ง
ร้านเราอยู่ตรงไหน location อยู่ตรงไหน
ที่ไหน
หมายถึงร้านแรกที่เราเปิด
ทำอยู่ตรงนั้นตรงข้ามกับโรงพยาบาลคนบ้านะสมัยที่ราช
ศรีธัญญา
ศรีธัญญานั่นแหละเกือบบ้าเข้าไปในนั้นเหมือนกัน <laughs> เข้าไป
นี่ต้องเยอะ ไปเปิดร้านอาหาร
ใช่
ตรงข้ามโรงพยาบาลคนบ้า
ใช่ไปทำตึกสองห้องอย่างเงี้ย
ขายอะไร
คนมันจะเยอะมันก็ได้ได้แค่นั้นน่ะขายอาหารนี่แหละหมดไปล้านกว่าบาทอ่ะคิดดูปีเดียวเองนะซื้อนู่นซื้อนี่มาซื้ออะไรมาอยากจะเออให้ลูกหลานทำเรื่องอะไรเงี้ยแล้วป๋าไม่ค่อยได้อยู่ไงพอค่ำหน่อยก็ต้องออกแล้วอ่ะออกไปทำงานแล้ว
หมดไปล้านกว่าบาท ไม่ได้คุมเอง
ไม่ได้คุมไม่ได้อยู่มันก็เลยเจ๊งเจ๊งมาตลอด
ผมขอเรื่องต่อไปเห็นว่าทำหนังด้วยสมัยก่อนคือถ้าจะทำหนังเรื่องนึงเนี่ยต้องไปกู้เสียต้องไปหาเขาเรียกว่าผู้อำนวยการสร้าง
ใช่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 
มีเงินทุนถูกไหม ป๋าก็ทำแบบนั้น
ทำอย่างนั้นก็มีที่ว่าเจ๊งไปอะลงทุนไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปชวนเขามาหุ้นด้วยอย่างเงี้ย
คือเราไปเสนอไอ้พวกเสี่ยไอ้พวกอะไรพวกนี้นายทุนเขาไม่เอา
ใช่ โอ้ยลงทุนไปบางทีสองสามล้านอย่างเงี้ยป๋าลงถ่ายไปก่อน
อ่าอ่า อ๋อป๋าลงทุนถ่ายก่อน
ถ่ายก่อน
อ่าอ่าอ่า
คือบางทีป๋าไปเสนอเขาแล้วก็ป๋าเอาเขามาหมดนะไม่ใช่ป๋าทำก่อนแล้วก็ให้ให้เขาดูอะเอาไหมเออเขาเอาป๋าก็เออเอาลงมาอีกที่หมดไปสองสามล้านนี่ป๋านี่ก็ยังไม่ออกเลยก็มีไอ้ซามูไรมั่งอะไรมั่ง
อย่าเพิ่งนะถ่ายตอนนู้นตัดต่อเรียบร้อยแล้วเป็นหนังแล้ว
อืม ยังไม่ออกเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ฉายเลย
เขาก็บอกว่าตรงนู้นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้อะไรป๋าก็เลยทะเลาะกับมันกลายเป็นต้องเลิกลากันไปอ่ะเราก็ต้องเสียหายไปโดยที่แบบไม่รู้จะทำยังไงสองสามล้านป๋าไม่ใช่ว่าจะไปเอาเขาอย่างเดียวไงกะว่าเออเราทำของเราเราก็ไปเสนอเขาไปให้เขาดูซิว่าเนี่ยเราทำเป็นแนวอย่างนี้อย่างนี้เอาไหมโอเคไหมป๋าไม่เอาหรอกที่จะไปซูซีเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะเราต้อง
อืมอืม อืมอืมไปเลียเขาแล้วได้ทุนมาเออเออไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอาอย่างนั้นมันไม่ค่อยเป็นทำไปก่อนอย่างเงี้ยมาตอนหลังก็เมื่อมันไม่เอากูก็ทำเองก็ได้วะแต่ว่าหนังสั้นๆมั่งอะไรมั่งก็ลงทุนไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะทีนี้ทำออกมาว่าเอ้ยกะขายไว้ตามบริษัทเว้ยพอทำมาเสร็จก็ขายไม่ได้มั่งอะไรบ้างโอ้มันไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเออ
อืม ป่า พูดไปอ่ะผมอ่ะผมฟังป่านะมันอมยิ้มนะมันฟังแล้วมันตลกนะป่าแต่มันไม่
อืม ใช่แต่มันน่ามันเศร้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ยเศร้ามาก
คือมึงไม่รู้หรอกไอ้ยุงกูทำกูตั้งใจ
ตั้งใจแทบตายห่า
เวลาคนจะสร้างหนังมันคิดมันวางแผนถ่ายทำ
ใช่
แม่งเข้ากองถ่ายทุกอย่างมันคิด
ต้องคิดเรื่องเองต้องตัดต่อเองอะไรเองส่วนมากป๋าก็จะทำเองหมดอืม
ผม ป๋าผมก็ตอน
เหมือนดึกดำดื่นที่ป๋าทำเป็นหนังใหญ่นั่นแหละนั่นแหละ
ดึกดำดื่นนี่คือฉายโรงใหญ่
อันนั้นเขียนเองกำกับเองแล้วก็เล่นเองอะไรเองทั้งนั้นแหละไปตัดต่อเองเพราะว่าไอ้พวกที่ตัดต่อมันก็ดูไม่ออกว่าไปตัดต่อยังไงเพราะว่าเราถ่ายทำไปเนี่ยไม่มีไดล็อกไม่มี
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์อะไรให้เขาต้องมาดูอ่ะ
อ๋อตอนถ่าย <laughs> ด้นถ่ายเอาเลย
เอาเลยไปไปถ่ายตอนเช้าเสร็จแล้วก็ไปนั่งกองถ่ายกันพวกดาราก็ไปนั่งรอเดี๋ยวป๋ามาเว้ยเอาอะไรวะป๋าไปถึงปุ๊บเออวันนี้เอาไงวะเมื่อวานเราถ่ายอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
มันต้องไปนั่งคิดอย่างเงี้ยคิดดูป๋า
ด้นสดหน้ากอง
เออนะครับป๋าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ้โหนี่พี่พจน์อานนท์ที่ซ้ายนะเขาบอกว่าพี่พจน์อานนท์กำกับคือตาม feel ป๋านี่คือกำกับเรื่องหน้ากอง
อืม ไปถามได้เลยถามได้เลยตัว <laughs> ทักแสดงที่ก็ไปเล่นว่าป๋ากำกับยังไง
ดึกดำดื่นก็มีเด่นเดอเทพฮะ
ใช่แต่ว่าเราเขียนเป็นเรื่องอยู่นะในโครงอ่ะ
ใช่ไหม อืมไม่ใช่ด้นมั่วนะอ่า
อ่าไม่ใช่โดนมั่วเหมือนกันในโครงมันโอเคอ่ะมันจบยังไงมายังไงเรารู้แต่ว่าที่ถ่ายถ่ายไปบางทีเอาเติมอีก
มันไหลมันสนุก
เออมันไหลมันสนุกแค่นี้เพิ่มนี่หน่อยเพิ่มนั่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีปฏิปต่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> แม่งมั่วชิบหาย
<laughs> งบบานไหมดึกดำดื้อ
ไม่เท่าไหร่สิบกว่าล้านนิดหน่อย
โอ้แต่สิบกว่าล้านเยอะนะป๋าดึกดำดื้อนี่
แต่แต่ไม่แต่ไม่ขาดทุนอ่ะไม่ขาดทุนไม่อะไรไม่ไม่
ไม่ขาดทุนใช่ไหม ดึกดำบุยนี่มันน่าจะยี่สิบปีแล้ว
โอ้กว่าละกว่า
ใช่ไหมฮะยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีละใช่ใช่
ตอนนั้นสร้างไปสิบกว่าล้านใช้โรงใหญ่พังไหมเจ๊งไหม
ใช่ ก็ไม่ไม่ไม่ได้มาสิบกว่าล้านมั้ง
ก็ไม่เจ๊งนี่
ไม่เจ๊งก็คือแต่มันไม่ได้อะไรไงป๋าก็แทนที่จะได้เปอร์เซ็นต์อะไรมั่งก็ไม่ได้อะไร
ค่าตัวที่เล่นมาที่เสียแรงมาไม่ได้
เขาบอก ก็ไม่ได้อืมไม่ได้ <laughs> สวยชิ แต่ก็หนังก็ว่าเออไม่ต้องกลัวป๋าไม่ขาดทุนหรอกอะไรเงี้ยของหนังก็บอกไม่ขาดทุน
อ่า ไม่ขาดทุน
เออ
แต่ไม่ได้อะไร
แต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะมันไม่ได้ มันไม่ได้ตามที่นั่นเขาแม่งซวยมาก
สร้างหนังก็ไม่สำเร็จอ่ะได้ประมาณนึง
แต่ป๋าเป็นคนที่ชอบไงชอบเขียนหนังชอบเขียนในละครอะไรเงี้ยก่อนโอ้ยเขียนเป็นปึกๆเลยอะไรไว้หลายหลายเรื่องหนังสั้นก็ลงทุนเหมือนกันห้าหกแสนล้านกว่าบาทก็มี
ป๋าเขียนเอง ก็ต้องใช้งบ
ใช้งบอีกเหมือนกันทำมาก็เจ๊งทำมาก็ทิ้งมัน
อ๋อทำมาแล้วมันไม่ได้ไปปล่อยที่ขาย
ใช่เพราะว่าทำมาแล้วกูจะไปขายที่ไหนวะทำมาแล้วไปเสนอมันก็บอกไม่เอาอีกบางทีเราทำเป็นล้านเนี่ยมันซื้อหนังห้าแสนมั่งสามแสนมั่งอะไรเงี้ยบอกกูจะขายอะไรวะเก็บไว้กูไม่ขายอะไรเงี้ยยิงจองหองอีก
อืมอืม อืมอืม
<laughs> มันก็เลยเก็บเอาไว้อย่างนั้นแหละหายเต็มไปหมด
ทุกวันนี้ยังอยู่เลย
ยังอยู่เลยยังทิ้งเต็มไปหมด
ทุกวันนี้ขายไหม
มันก็ขายยังไม่ได้อยู่นี่ไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเสนอที่ไหนเราขายไม่ได้ก็ปล่อยไปงั้นอ่ะไม่ได้ไปสนใจ
อืมอืมอืม แต่ป๋าเป็นคนที่ทำตลอดคือ
ทำคิดทำคิดอะไร
สมัยก่อนคือกูไม่หยุดถึงกูเจ๊งแต่กูทำต่อ
ใช่ ทำต่อทำต่อไม่มีหยุดหรอกแม้ก็เหมือนกับทำธุรกิจอ่ะเจ๊งมาก็ทำต่ออย่างอื่นทำต่อเนี่ยหมดตรงนี้ที่หมดมากจริงๆก็ไปทำตึกนั่นแหละตอนนั้นลงทุนไปสมัยก่อนห้าหกล้านนะมันไม่ใช่น้อยไง
อืม อืม ตึกคือสร้างอสังหาริมทรัพย์เหรอ
ใช่คือมันไม่ใช่เป็นหมู่บ้านอะไรไปซื้อที่เขาทำทำเป็นตึกแถวอะ
เหมือนไปซื้อที่แล้วก็ทำเป็นอาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์ใช่ห้าหลังก็ทำท่าเหมือนจะดีนะคนจะมาดูแล้วมาติดต่อแล้วสมัยก่อนก็หลังหนึ่งเออตีว่าสองล้านกว่าบาทนะสมัยก่อนโอ้โหมันตึกกำลังบูมกันอะ
อ่าอ่าอ่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น สร้างที่ไหน location
แถวสมุทรปราการ
อ่าโอเคได้อยู่นี่
ทำกันกำลังคนมาติดต่อมาอะไรแล้วกำลังจะขึ้นชั้นสองอยู่แล้วตอนนั้นก็เหมือนกับแบบวิกฤตฟองสบู่หรือไงมาเป็นในแนวอย่างนั้นน่ะที่เขาเจ๊งๆกันนั่นแหละนั่นแหละป๋าก็อยู่ช่วงนั้นพอดี
อืม ครับ ป๋าก็อยู่ในนั้นด้วยไอ้ห้าหลังนั้นคือละลายน้ำเลยเหรอป๋า
เหมือนไม่ละลายน้ำหลังจากสองล้านกว่านะเหลือหลังนึงสามแสนมั่งสี่แสนมั่งขายๆไป
อ๋อขายทิ้งกำขี้เดียวกำตด
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเป็นหนี้ธนาคารสมัยก่อนสามสี่ห้าล้านน่ะ
เยอะนะ
แล้วใช้มามันก็ไม่หมดกันทักทีพอจะหมดเอาไปเอามาใหม่จนกลายเป็นเหมือนกับแบบดอกสมัยก่อนเนี่ยป๋าเสียดอกเดือนหนึ่งสองแสนกว่าสมัยก่อนเนี่ย
ดอกนะฮะป๋าที่กู้มา
อืม ส่งเขาอะเดือนสองแสนกว่าแล้วสมัยก่อนนะคิดดูก็ทำงานมาเท่าไหร่ก็ต้องมาใช้หนี้เขาหมดใช้ดอกเขาใช้
มาโปะดอกโปะดอกโปะดอก
หมดดอกหมดป๋าถึงไม่เหลืออะไรไงมันถึงป๋าไปซวยตรงนี้จริงๆทำอะไรที่โดนไม่คิดเราไม่ดูตลาดก่อนอะทำก่อน
คิดแล้วทำเลย
คิดแล้วทำเลยเราไม่ได้ไปสืบตลาดก่อนว่ามันจะเอาหรือไม่เอามันไม่ได้คิดไงคิดว่ากูทำไปก่อนไว้แล้วไปให้มันดูแล้วมันดูมันก็ชอบแต่แล้วมันก็บอกว่าต่อนะมันก็ต่ออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วต่อจนเราขายไม่ได้อะกูว่าขาดทุนมันไม่รู้จะขายทำไมไม่ขายแม่งอะไรเงี้ยเก็บเก็บเก็บไว้จนกองอย่างนั้นอะ
อืม สร้างตึกไปแล้วอสังหาไปแล้วมีอีกไหมป๋าที่แบบ
โอ้เยอะแยะทำหลายอย่าง
ป๋าทำเป็นสิบสิบอย่างเลยเหรออะไรอีกที่ผมไม่รู้เนี่ย
จนจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้ค้าเหล็กบ้างอะไรบ้างทำร้านชำบ้างทำร้านทำผมบ้างแฟนก็ทำอะไรอะหลายอย่างอะจนจำไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ที่เจ็บหนักๆคือสร้างตึกเมื่อกี้แหละ
ทางตึกหนักมากแต่ละอย่างนี่ก็เป็นล้านๆทั้งนั้นเหมือนกันยุคสมัยก่อนนะเงินเป็นล้านไม่ใช่น้อยๆไงเฉพาะเสียดอกนี่ก็คิดดูทำงานมาสเตอร์คีย์มั่งทำอะไรมาก็มาทิ้งตรงนี้หมดอะ
ครับ อือฮึ แต่ป๋าขยันมากนะสมัยก่อนคือถ้าเปิดทีวีเนี่ยผมเห็นป๋าช่องสามบ้างช่องเจ็ดบ้างวิ่งหมดนะวิ่งทุกงาน
ใช่ใช่ใช่วิ่งเล่นหมดอะสมัยก่อน
แต่ทำงานมันมาโปะนี่
ใช่
อืมอืม
ไม่เหลือละคนถึงบอกว่าอะไรว่ามึงทำงานมาตั้งเยอะแยะทำไมเงินไม่เหลือเราก็ไม่รู้จะอธิบายเขายังไง
อืม
มันไม่รู้ว่าเราเจ๊งมาตลอดเห็นไหมทำอะไรมาก็เจ๊งทำอะไรมาก็ไม่ดีไอ้เรื่องธุรกิจนี่เคยคิดมานานแล้วพยายามทำนู่นทำนี่เป็นธุรกิจอะเห็นไหมแต่มันก็ไม่สำเร็จไงนะกลายเป็นเหมือนกับแบบทำไปก็หายไปทำไปก็หายไปไม่คิดจะทำต่อคิดใหม่เลยตอนนี้เป็นธุรกิจใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ใช้เงินเพิ่มอีกแล้วเป็นคนที่ ขี้เกียจพูดมากบางทีไปพูดกับลูกค้าอะไรเงี้ยพูดมันไม่ถูกหูกูไม่ให้อะไรเงี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เออมึงทำกับกูอย่างนี้กูก็ไม่เอาไว้หรือว่าในทุนอะไรเงี้ยคุยคุยไปคุยมาไอ้ห่าเหมือนมันจะเอาเปรียบกูกูไม่เอาว่าไม่อยากทำกับมึงกูทิ้งไปเลยที่กูลงทุนไปแล้วกูก็ไม่เอาอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม มันเป็นซะอย่างนี้
ส่วนมากนิสัยมันเป็นอย่างนี้ไงหลายอย่างเหมือนกันในที่ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะว่าเออทำไมกูเป็นคนที่อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นวะทำไมมันร้อนไปเสียจนเสียหายหมดอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ถ้าเราอ่อนซะหน่อยมันก็น่าจะอยู่ได้เหมือนการเล่นตลกถ้าป๋าเป็นคนที่ผมของานนะครับหรืออะไรเป็นคนอย่างนี้หน่อยนะป๋าไม่ตกหรอกงานอะไรทุกอย่างถ้าป๋าทำไม่ได้ของงานผมครับอะไรเงี้ยมันไม่เป็นพูดไม่ได้หรอกไปถามใครได้เลยว่าป๋าเคยไปของานใครทำไหมหรือไม่ว่าจะเป็นทีวีเป็นละครหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีฮะนอกจากเขาพอใจเขาก็มาเรียกไป
อืมอืม อืมอืม ครับ อืม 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 อืมอืม อืม อืม ภาพภาพหนึ่งที่เราเห็นนอกจากไอ้เรื่องทำธุรกิจแล้วไม่สำเร็จนะมันมีอีกอันนึงคือแต่ป๋าเนี่ยถึงจะเจ๊งถึงจะไม่สำเร็จอะไรก็ตามแต่ป๋าเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ
รู้ว่าเจ๊งอะแต่ว่าก็ไม่เคยใส่ใจแล้วไม่ได้มันตั้งเสียดายก็ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นอีกแล้วตอนหลังๆนี่มันนึกเสียดายเหมือนกันนะเออทำไมกูไม่เก็บไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มานึกอยู่เหมือนกันแต่ว่าระหว่างนั้นไม่ได้คิดระหว่างนั้นเรามีงานมีอะไรทำอยู่แล้วก็เลยเออเจ๊งไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำใหม่
ผมขออีกเรื่องหนึ่งป๋าคือก่อนหน้านี้ผมอยากรู้เรื่องความเขาเรียกว่าชีวิตของเราความคิดเห็นของเรามันต่างกันเนาะก่อนหน้านี้เราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องความคิดเห็น ตอนก่อนหน้านี้เนาะโอเคทุกคนมีความคิดเห็นของของตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราพูดตรงนะฮะโอเคผมเชื่อว่าหลังเทปตอนนี้ on air ผมเชื่อว่าเราทุกคนเลิกคิดเรื่องไอ้ความคิดเห็นต่างละตอนนี้มันซาลงไปเยอะละ
ใช่ใช่ใช่มันซาไปเยอะเมื่อก่อนนี้ป๋าก็มีความคิดเหมือนกันเพราะว่าอะไรเรามาคิดว่าเราก็คือคนคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศนี้ไอเราจะไม่รู้เรื่องเลยมันก็มันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะมันเข้าหูบ่อยอยู่ในสายตาเราอยู่เรื่อยอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็เลยอยู่ไม่ได้พูดเลยมั่งพอพูดออกไปเป็นเรื่องเลยตั้งแต่นั้นมาเป็นดราม่าเป็นทัวร์แม่งมาลงเต็มเลยกันทีนี้
ซาไปเยอะละ อืม อืม เป็นดราม่า
<laughs> อะไรก็บอกทัวร์ลงอ่ะ
ทัวร์ลงคือป๋ารุ่นป๋าเนี่ยสมัยก่อนไม่มีคำว่าทัวร์ลงนะ เดี๋ยวนี้แม่งพูดอะไรออกโซเชียลถ้ามันขัดหูขัดตาคนอื่น
<laughs> โอ้โห มันเอาละ
เอาละ
โอ้
ทัวร์ลงเป็นยังไงวะทัวร์ลงของป๋า
มัน มันเหมือนกับแบบป๋ามันอยู่อีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาคำพูดของป๋าเนี่ยกลายว่าป๋าป๋าชอบคนนี้พูดยกยอคนนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่ใช่มันไม่กูไม่ชอบแต่มึงมาพูดทำไมอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม อืมอืมก็จะใต้เม้น
อ่า
อ่าใต้เม้นก็จะมีแบบดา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 
ด่าด่าด่าใช่ใช่ใช่มันเลยทำให้ป๋าบางครั้งเฮียไม่เอาแล้วตอนนั้นก็อยู่รายการไอ้หม่ำเมืองอะไรเงี้ยไปไปร้องร้องเพลงร้องอะไรเสร็จแล้วพอมันอยู่คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหมันด่าเราเลยป๋าเลยออกมาเฉย
อืม เอาตายห่าคือเราเป็นนักแสดงเราไปแสดงเขาไม่ได้ดูผลงาน
บอกไอ้ เขาด่าเราเลย
เขากลับไปด่าเราเรื่องเอาเรื่องที่เราความคิดเห็นของเรา
อ่า เอาเรื่องที่เรา ใช่ไปพูดผมป๋าก็เลยรู้สึกว่าเบื่อนะไม่เอาดีกว่าเว้ยมันโดนหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วทำให้เราเบื่อไปด้วยไงเออก็ไม่คิดว่าบ้านเรามันเป็นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปเรื่อยเราก็ไม่อยากจะให้บ้านเมืองเรามันไม่ดีอ่ะอยากจะให้เอออยู่กันไปแบบแบบเราเคยอยู่กันมานะอะไรเงี้ยไอเรามันคนหัวเก่าอะนะไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่นี่มันก็หัวของเขาก็รุ่นใหม่อะนะเราก็ไม่ว่าเขาหรอกแต่นี่ว่าความเห็นบังเอิญมันมันก็สวนทางกันอ่ะมันเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่ได้ว่าไง
อืม ผมเชื่อ ฟังนะอันนี้นะครับผมผมอยากให้ทุกคนถอยมานะทุกคนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองป๋าก็คิดแบบนึงผมก็คิดแบบนึงพี่น้องที่ดูอยู่ก็คนละบ้านต่างพ่อต่างแม่
คนละบ้านกันใช่
ต่างคนมีสิทธิ์คิด
ใช่ แต่เราก็พูดว่าเออเราพอแล้วนะเราอย่ามาคิดกันอย่างนั้นเลยเพราะเราคนไทยเหมือนกันนะมาเรามันเสียหายไปเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้รับความทุกข์กันทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าเรานะคนอื่นก็เหมือนกันคนละฝ่ายเดี๋ยวถ้าเกิดบ้านเมืองมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกฝ่ายเดือดร้อนกันหมด
อืม เจตนาสุดท้ายก็คืออยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองที่ดีขึ้น
เออเราดีอยู่กันแบบสามัคคีกันเหมือนเมื่อก่อนนะเอ๊ะทำไมบ้านเรามีความสุขว่าอยู่ด้วยกันอาศัยเอื้ออาทรกันเดี๋ยวนี้ทำไมมองกันไม่ได้หรืออะไรพูดอะไรกันไม่ได้เลยอ่ะก็เลย
อืม ไม่เอาละ
เราก็ไม่เอาละตอนหลังๆมานี่ก็พอละไม่อยากไปยุ่ง
อืม ไม่ได้พูดอะไรพวกนี้ละ
ไม่เอาละไม่อยากไปยุ่งเพราะว่ายุ่งแล้วเราก็รู้ว่าเออคงไปห้ามใจอะไรใครไม่ได้หรอกเหมือนกับความคิดอะไปห้ามกันไม่ได้มันก็แล้วแต่ใครอยากคิดอะไรก็คิดไปแล้วกันอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นแล้ว
อืม อืมอืมอืม เป็นอย่างนั้นแล้วครับโอเคตอนนั้นนะดราม่าหนักไอ้ทัวร์ลงเนี่ยมันมีแบบว่ามาปาหน้าบ้านไหมมีแบบขนาดนั้นไหมป่ะ
ใช่ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีแต่เพียงแต่ว่าเขาก็พูดในนั้นในนั้นอะ
ไม่มีนะ ไอ้รถทัวร์ลงไอ้ความคิดเห็นแค่นั้นเอง
อะไรอย่างนี้ละใช่ใช่
อืมอืม
เขาก็มีแอนตี้เราด้วยอะไรด้วยจาก
มีผลต่องานไหมฮะมีผลต่อ
มีผลต่อธุรกิจของเราเหมือนกัน
ยังไงป๋า
อ้าวก็คล้ายว่าบางทีเขาก็เอาของเราไปทำไปรุ่ยปู่ยำหรือไปพูดอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีกับสินค้าของเราหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อเข้าใจละก็คือ discredit
เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่าเราเผลอไปแล้วกูจะไปตามกลับยังไงอ่ะก็ต้องปล่อยไปแล้วกันตามน้ำไปอะไรเงี้ยมันเป็นผลกระทบเหมือนกันทำให้เราจากพอได้เงี้ยกลายเป็นเหมือนแย่ลงมา
ครับแต่ผมอยากที่มาถ่ายวันนี้ผมไม่ได้มีเจตนามาอยากมาเอาเรื่องนี้มาขุดมาอีกทีหนึ่งผมอยากพี่น้องคิดว่าทุกอย่างมันเอาอะไรกลับมาไม่ได้เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ในสิ่งที่เราพูดหรืออะไรก็ตามดังนั้นผมเชื่อว่าสิ่งนี้ก็คือการเข้าใจกันและให้อภัยกัน
ใช่ ใช่ให้อภัยกัน
เนาะ ไม่มีใครผิดถูกในโลกนี้
ไม่มีฮะ
เนาะเกิดมา
มีแต่ ความเห็นมันไม่เหมือนกันเราก็ถือว่าทุกคนมีถูกหมดอะเป็นความเห็นของทุกคนที่ถูกอย่างนั้นนะแต่ได้ว่าถูกยังไงเราก็ไม่รู้กันแต่คนว่าถูกไหม
อืม อืม
<laughs> อะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะความคิดมันก็คนละอย่างกันอาจจะมองภาพคนละภาพกันอะ
ครับ ครับป๋า
มันก็เลยมันขัดขัดกันอะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงแต่ก่อนนี้ตอนพูดอะไรออกไปตอนแรกๆมันไม่ได้คิดอะไรแล้วไงมันมันคิดถึงถึงไอ้ตรงที่ว่าเอ้ยกูถูกแต่เราไม่คิดว่าเออคนอื่นเขาก็ถูกมันคล้ายมันมันไปแล้วอะมัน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 เอากลับไม่ได้แล้วให้คนเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็เรื่องเขาแล้วกันเราก็ไม่รู้จะว่ายังไง
อืมอืม อืม อืม แล้วป๋าก็เป็นคนแบบนี้ด้วย
อืม
ตั้งแต่ตอนหนุ่มๆแล้วก็เป็นซะแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
มีอะไรพูดเลยทุกป๋าก็บอกว่าทุกกูลำบากกูบอกกูลำบากกูเจ๊งกูก็เจ๊งไม่ใช่จะมาหลอกไม่ใช่กูไม่เพราะเจ๊งแล้วกูบอกเออกูจะไม่พูดอะไรให้ใครรู้หรืออะไรไม่ใช่เจ๊งกูก็พูดให้คนรู้ว่ากูเจ๊งนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูลำบากกูก็พูดลำบากจริงๆไม่ใช่กูลำบากแล้วกูบอกเออกูสบายไม่ใช่พูดไปตามฐานะที่เราเป็นอยู่พูดตรงๆอ่ะป๋าเป็นคนอย่างเงี้ยโกหกใครไม่ค่อยเป็น
อืม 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 ผมเชื่อว่าเทปนี้ออกไปอ่ะผมว่าคนน่าจะเห็นป๋าอีกมุมหนึ่ง จริง
<laughs> ใช่
จริงจริง
อืมมันก็ทุกอย่างมันต้องให้อภัยกันถือว่าเราเป็นมนุษย์ร่วมโลกประเทศเดียวกันนะเราก็ต้องให้อภัยกันอย่างเดียวเราไม่ใช่เป็นป๋าก็ไม่ใช่เป็นฝรั่งมาจากไหนเขาก็ไม่ใช่เป็นนิโกมาจากไหนก็คือเราคนไทยเหมือนกันนะพ่อแม่ไทยที่อยู่ร่วมกันเราก็ให้อภัยกันนะอันสิ่งไหนที่มันผิดพลาดไปบ้างมันก็เป็นเรื่องที่บางคนคิดไม่เหมือนกันนะมันก็มีผิดมีถูกป๋าก็ผิดขังเขาก็ผิดบางทีป๋าก็ถูกเขาก็มีถูก
จริง
มันเป็นอย่างนี้
นี่คือสัจธรรมป๋า
สัจธรรม
ผมเข้าใจเลย
เราก็ไม่ไม่ว่ากัน
ผมขออนุญาตถามป๋าจริงผมได้ข่าวมาเขาบอกว่าตลกสมัยก่อนเฟื่องฟูมากในยุคของป๋าป๋าเทพเนี่ยสมัยก่อนคือลงจากเวทีมาถือกระเป๋าเจมส์บอนด์เงินข้างในนี่เป็นฟ่อนๆเลย
โอ้โห
โอ้โหคือแบบรายได้ดีขนาดนั้นจริงเหรอ
ป๋านี่เลยถือเจมบอล
ป๋าเคยประสบการณ์คาเฟ่มีแบบว่า ไม่เห็นตลกเลยหมาไม่แดกเลย
แทบโดนกันทุกๆคณะแหละไม่ว่าใครอ่ะมึงเล่นอะไรของมึงว่าหมาไม่แดกหรืออ้าวหมาไม่แดกก็ดีแล้วก็ให้คนแดกแล้วกันครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอามึงนี่แหละ ผมอยากรู้ชีวิตป๋าเนี่ยคือคนเราเนี่ยเจ๊งมาเยอะๆในหัวมันเป็นยังไง
ไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้อยู่วงการแล้วมันคิดมากอ่ะไม่ได้หลับได้นอนมาเป็นหลายๆเดือนอยู่ๆมาน็อกไปเลย
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับ กดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆ เป็นคนเจ๋งๆ มาสัมภาษณ์ในรายการกัน เอ้า ใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า